สวัสดีครับตอนนี้สิ่งที่หลายคนสนใจคือการตอบโต้ของสหรัฐต่อการที่ฐานทัพของสหรัฐถูกโจมตีใกล้กับชายแดนของจอร์แดนส่งผลให้มีทหารของสหรัฐอเมริกานี้สูญเสียไป3นายเรื่องนี้สภาของสหรัฐกดดันให้สหรัฐหมายถึงกดดันให้ประธานาธิบดีโจไบเดนตอบโต้อิหร่านนะครับเพราะคาดว่าอิหร่านเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแต่ว่าแอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะไปโจมตีดินแดนของอิหร่านโดยตรงนั้นมันทำนี่ไม่ได้ไม่รู้ทั้งรู้ว่าอิหร่านเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มกองกำลังแต่ว่าทำไม่ได้แอดมินได้ให้เหตุผลนี้ไปแล้วว่าระดับของสงครามมันจะใหญ่จนเกินไปเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการให้สงครามกาซานี้จบก่อนในสภาของสหรัฐต้องยอมรับว่าฝ่ายพรรครีพับลิกันของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเดินเกมเพื่อการเลือกตั้งที่จะมีในปลายปีนี้ออกอาการป่วนสภานะครับโจไบเดนก็ต้องรักษาทรงนี้ให้ได้ทั้งสงครามยูเครนสงครามกาซาถ้าไบเดนไปตามสสพรรครีพับลิกันที่เชียร์ให้เปิดกับอิหร่านก็จะเป็น3สงครามนะครับไบเดนในบริหารยากมากแล้วก็จะเป็นฝ่ายพลาดท่าในการเลือกตั้งได้ แต่ถ้าโจไบเดนไม่ตอบโต้อิหร่านคนอเมริกันก็จะไม่พอใจมองว่าโจไบเดนในอ่อนแอมีผลในการตัดสินใจในอนาคตงานนี้โจไบเดนต้องรับแรงกดดันหนักๆนี่หลายเรื่องส่วนพรรคตรงข้ามก็ปั่นป่วนหนักสกัดหนักนี่เหมือนกันและในที่สุดนะครับฝ่ายบริหารของโจไบเดนก็ได้อนุมัติแผนการตอบโต้อิหร่านนี้ออกมาซึ่งแอดมินได้วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าแล้วว่าต้องมาแบบนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติแผนในการโจมตีกลุ่มกองกำลังในอิรักและก็ซีเรียนี้เท่านั้นยังไม่อนุมัติโจมตีอิหร่านนี้แบบตรงๆตามคาดนะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ควรทำแบบนั้นในตอนนี้การไปบุกอิหร่านเลยสหรัฐอเมริกานี่ทำได้แต่ว่ามันจะยืดเยื้อมีผลต่อเศรษฐกิจของโลกถ้าโจไบเดนบุกอิหร่านมันจะไปมีผลกับการเลือกตั้งยิ่งสหรัฐอเมริกาใช้งบเยอะเงินเฟ้อก็จะสูงโอกาสที่โจไบเดนจะแพ้เลือกตั้งก็มีสูงมากเหตุผลมันไม่เพียงพอที่จะบุกอิหร่านในตอนนี้นะครับ ก็ต้องติดตามว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะตอบโต้อย่างไรหนักแน่นแค่ไหนถ้าสหรัฐอเมริกาโจมตีเขตของซีเรียซีเรียก็จะโวยวายนิดๆหน่อยเพราะว่าเกิดขึ้นเป็นประจำนี่อยู่แล้วส่วนถ้าสหรัฐอเมริกาโจมตีในเขตของอิรักอันนี้คิดว่าอิรักเนี่ยคงโวยวายเยอะหน่อยเพราะอิรักต้องการให้สหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากอิรักนี่อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของอิสราเอลตอนนี้ก็โจมตีกาซานี่ต่อไปแล้วก็สามารถยึดเมืองข่านยูนิสนี้ได้แล้วสิ่งที่น่าตกใจคือต่อไปอิสราเอลมีแผนบุกเมืองราฟาซึ่งก็เป็นเมืองใกล้ชายแดนของอียิปต์แล้วก็มีผู้อพยพนี่จำนวนมากเท่ากับว่าวัดใจอียิปต์ว่าจะเปิดด่านราฟาไหมถ้าอียิปต์ไม่เปิดอันนี้ก็ผิดเรื่องมนุษยธรรมนะครับถ้าอียิปต์เปิดด่านคนปาเลสไตน์จำนวนมากก็จะทะลักเข้าไปในอียิปต์และอียิปต์จะผลักดันออกมานี่ยากมากนอกจากนั้นอียิปต์ต้องรับผิดชอบคนเหล่านี้ซึ่งเอาจริงอิสราเอลเนี่ยต้องการให้เป็นแบบนั้นนี่อยู่แล้วอิสราเอลต้องการให้ปาเลสไตน์อพยพไปยังอียิปต์เพื่อลดจำนวนประชากรชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา สิ่งที่อียิปต์ทำได้ในตอนนี้คือเร่งเจรจาพักรบโดยร่วมมือกับกาตาร์นะครับกาตาร์นี่กล่าวว่าตอนนี้กลุ่มฮามาสเนี่ยสนใจในข้อเสนอพักรบแต่ว่าพยายามยื่นข้อเสนออยู่ในตอนนี้มันเริ่มจวนตัวแล้วนอกจากถูกอิสราเอลโจมตีกระชับพื้นที่การส่งความช่วยเหลือก็เริ่มน้อยลงมีการตัดงบช่วยเหลือด้วยนะครับตอนนี้ชาวปาเลสไตน์แล้วก็ฮามาสเนี่ยลำบากมากการต่อสู้ของฮามาสดูเหมือนไม่สามารถสกัดอิสราเอลได้นั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตในกาซาแล้วอย่างน้อย 27,019 รายบาดเจ็บ 66,139 รายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากการโจมตีอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมของฮามาสนะครับ เรื่องของกาซาตอนนี้ลุ้นการเจรจาพักรบปล่อยตัวประกันเพราะมันมีทางเลือกไม่มากแล้วสำหรับฮามาสในความเป็นจริงนะครับ